โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run:Kingdom กันนะครับผมเนาะผมก็ได้ทำการเล่นมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่าได้สร้างเมืองมานิดหน่อยนะครับ ไม่ได้สร้างมาเยอะนะนี่นะครับ สร้างมาประมาณนี้นะครับ อืม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปรับก่อนนะครับ นะครับเนาะก็ดินแดนเยอะเหลือเกิน <laughs> เออดินแดนเยอะเหลือเกินนะครับเนาะไป อ่ะโอเคครับผมนะ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาไอ้นี่นะครับ มาใส่ไม่ได้มาใส่ดิวันนี้ผมจะมาเออใส่โค้ดนะครับสำหรับคนที่ได้รับอีเมลแจ้งจากทีมงานนะครับสำหรับคนที่มีโค้ดนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีช่วงแรกอะครับที่ใครที่แบบลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านะครับ ทางทีมงานอะเขาจะส่งโค้ดมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูคร่าวๆนะว่าจะส่งมายังไงนะครับผมก็เพิ่งได้ตอนประมาณสี่โมงนะครับเนาะวันเนี้ยวันเนี้ยตอนสี่โมงนะวันวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเกมเปิดวันตอนสี่โมงนะครับเนาะผมเพิ่งได้มานะครับ ก็จะมาใส่ให้ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพิ่งได้โค้ดจากทีมงานมานะครับผมเนาะโอเคนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็เล่นไปเวลสิบสองแล้วนะ ใครที่เล่นถึงเวลอะไรแล้วก็ช่วยมาแชร์กันได้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยนี่นะครับคูปองนะสำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์คูปองไปให้นะครับ เพราะว่าผมอัดในมือถือมันไม่มีคูปองนะครับ มันมันหาคูปองไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใส่สำหรับระบบ iOS นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้กดมาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วกดมาที่ข้อมูลของเรานะครับ และกดคัดลอก เอ็ม ไอ ดี ของเรานะครับเนาะ เนี่ยครับ V X V K Y แปดสองหกศูนย์ ไอ ดี ของผมนะครับ อ่า แล้วกดมาปิดนะครับ แล้วก็กดมาตรงคูปองนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งลิงก์อันนี้ไปให้นะครับ อะไรเนี่ย <laughs> โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ หน้าใส่คูปองนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งหน้านี้ไปให้นะครับ อันนี้ให้กรอกนะครับ บัญชีนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกนะครับ ให้เรากดสามปุ่มนะครับ อันที่สองกดตั้งค่าสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่า แล้วก็เลือกอะไรอ่ะ อ๋อ แถบข้อมูล โอเค โอเค อ่า โอเค โอเค ผมเข้าใจผิด กด ผมเข้าใจผิด ผมเข้าใจผิดนะครับ อ่า ผมเข้าใจผิดนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่าคืออะไรนะ อืม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อนนะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่า พอดีผมงงนิดนึงนะ ลองกดดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าใช่ เพิ่มของรางวัลครบแล้วนะครับ กรุณาล็อกอินเพื่อรับของรางวัล โอเคนะครับ เนาะ ก็คือมันไม่ใช่ ไอ ดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูนะครับ คือมันไม่ใช่ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ อ้าว อ่ะพอดีเมื่อเมื่อกี้ผมเอามือถือล็อกอินไปครับเลยหลุดนะครับขออภัยนะครับคือมันไม่ใช่ ไอ ดี ตรงแปดหลักนะที่ผมคิดไว้ตอนแรกนะผมนึกว่าเอ้ยเป็น ไอ ดี แปดหลักแต่ไม่ใช่นะครับคือมันเป็นอีเมลนะครับเนาะอีเมลอ่ะอีเมล D D อะไรอะ D ดี อี วี Play อะครับเนาะผมไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่เป็นอีเมลของทางเกมนะครับใครที่ใช้อีเมลอะไรก็กรอกอีเมลไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมอ่ากรอกอีเมลไปแล้วก็เอารหัสโค้ดที่ได้จากกล่องข้อความที่ทีมงานเขาส่งมาให้ใส่มาเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอืมเป็นอีเมลนะครับเป็นอีเมลอีเมลครับโค้ดนี่น่าจะใช้ได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้หรือเปล่าครับ December December มกราคมอ่ะเนาะ December February ไม่รู้อ่ะนะน่าจะสามสิบเอ็ดเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าผมก็ไม่แน่ใจแต่ February มันกุมภาเนาะอ่ะนี่นะครับสำหรับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนได้หรือเปล่านะอ่านี่นะครับรางวัลร่วมกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับรับนี่นะครับล็อบบี้นะครับอ่านี่นะครับเนี่ยล็อบบี้นะครับคือเป็นของแบบสุดยอดนะครับปราสาทดนตรีเนี่ยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่นะครับเนี่ยอ๋อโอ้โหผมขอตั้งไว้กลางเมืองผมเลยแล้วกันนะโอ้โคตรเท่นะสวยมากนะครับผมใครไม่มีเนี่ยพลาดนะครับนี่นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยเพิ่มปริมาณเหรียญที่ได้รับเมื่อจบการต่อสู้ สองเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าดีนะครับเนาะเป็นของอ่าได้จากกิจกรรมนะครับก็ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะที่เรากดไปคูปองนะครับคืออันแรกอ่ะให้เรากดมาตรงที่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปตรงเกมให้นะครับอ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาที่ครับตั้งค่าแวดล้อมนะครับข้อมูลจะเห็นไหมครับเนี่ยครับอีเมลข้างบนที่ผมเชื่อมไว้นะครับ อาร์ วาย ซี เอฟ เนี่ยครับนี่นะที่ผมเชื่อมไว้เนี่ยผมเอาตรงเนี้ยไปใส่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะวงวงมาให้ดูนะครับเนี่ยเอาตรงเนี้ยไปใส่เป็น part บนนะครับเนาะอ่าเป็นข้างบนนะครับก็คือมันจะเอาอันเนี้ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับอ่าตรงไหน <laughs> อ่าเอาเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับนี่นี่เอามาใส่ไว้ข้างบนแล้วก็ใส่รหัสคูปองที่เราได้มานะครับตรงนี้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับเนาะก็เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นนี่มานะครับเนี่ยอ๋อเท่นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยซิมีอะไรบ้างนะครับ <laughs> เงินไม่ค่อยมีเลยอ่ะมีเงินมาหมื่นนึงอีกแล้วนะตอนแรกเงินผมหมดนะ <laughs> เพราะว่าแบบไอ้นี่ไงเออผมใช้เงินเปลืองหน่อยเพราะว่าผมเล่นแบบอัพเยอะเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยผมทำไปเยอะเลยนะโอเคนะครับก็เริ่มเป็นเมืองแล้วนะอ่าก็ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนกับผมนะครับนี่ ไอ ดี ผมนะ add มาได้นะครับเนี่ย ไอ ดี ผมนะครับเนี่ยเอ่อนี่นะครับ ไอ ดี ผมนะ add มาได้นะครับเนี่ย วี เอ็กซ์ เนี่ย add มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอแล้วกันนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยว เราไปเล่นสักหนึ่งเกมนะครับเนาะก็ผมขอบอกคร่าวๆนะ มันจะมีประกาศจับนะ ประกาศจับเนี่ยโคตรยากเลย <laughs> แต่ถ้าคนมีตัวเก่งๆอ่ะ แต่ผมสุ่มได้ตัวไม่ค่อยดี แล้วก็จะมีตัว arena นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปประลองสักหนึ่งเกม แต่ก็แพ้เขาแหละ <laughs> อ่า นะครับ สมบัตินี่มีสมบัติด้วยนะ อย่าลืมนะครับเนี่ย มีสมบัติมีสมบัติด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า ความสามารถนะครับ เอ่อ เพิ่มอ่าอัตราคริอ่ะ เดี๋ยวจัดไปนะครับ ลองดูเผื่อจะไหวนะครับ ไปเริ่มเลยนะครับ
힘차게 시작하자고.
สักหนึ่งเกม สักหนึ่งเกมนะครับ <laughs> มานะครับ
모두 비켜! 다가오지 마. 이번 건 좀 매울까?
โอ้โห มันม่วงโหดมาก
모두 비켜! 다가오지 마. 이번 건 좀 매울까?
มันม่วงโหดเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> อะมันม่วงโหดเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย เออมีเสียงพูดด้วยนะอ่ากดเร่งความไวก็ได้ครับผม อ่าแพ้อยู่แล้ว <laughs> นะโอเคโอเคนะครับ อ่าลบสามไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาไต่กันค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเอ่อล็อบบี้นะเอ่อใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวก็ลองใส่กันได้นะครับใครที่ได้โค้ดจากทีมงานก็เอามาใส่กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ใส่นะสำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS นะครับผมเนาะก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย